โอเค สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GOBOM นะครับผม เดี๋ยวเสียงขึ้นนะ วันนี้ก็รีวิกอีเวนต์นะครับ กดสุ่มทีมมานะครับ โอ้โห ลงข้างหน้าผมเลย ปีนข้ามมาแล้ว โอเค เขายังไม่ได้จับปืนนะทุกคน ข้างล่างซ้ายมือ โอ้ยยังไม่โดนเลย โอ้มันจุก โคตรจุกเป้า ผมเล่น M7 คูณ 2 น่าจะดีนะครับ อ้าว ดักรอเลย เดี๋ยวเขายิงเบอร์ 4นะทุกคน นี่ไง เพราะว่าเราต้องมีตัวนะครับ ถ้ามีตัวเขาต้องยิงเบอร์ 4นะเมื่อกี้ ผมก็เลยเล็งรอไว้ก่อน ข้างล่างซ้ายมือขวามือในห้อง เพื่อนมายิงหลังแล้วนะครับ มันจะปาแฟลชแล้วก็เข้า ได้ยินเสียงปืนข้างหน้านะทุกคนนะ ขวามือนะครับ ไม่ยิงอยู่ โอเคเนาะ อ้าวเขากดตายเลยนะ ระเบิดได้นะครับ สัก2วิ เฮ้ย เกาะ หมวก เขาหายไปแล้วอะทุกคน อุ้ย อยู่นี่ เชี่ย <laughs> โอ้ย ไม่คิดว่าจะอยู่ตรงนี้ ผมแค่พลิกดูเฉยๆนะ อ้าว ข้างหน้ามา อยู่ติดกับบันไดขึ้นเลยนะทุกคน อยู่ใต้บันไดเลย ปืนดีกว่านะครับ โอเค ซ้ำเลย ซ้ำเลย อยู่บ้าน2ชั้นนะครับ ผมต้องมาละ จังหวะนี้ เน็ตนะทุกคน ชั้น2หน้าบันได รอสัก1วินะครับ แล้วก็ปล่อย อ๋อ ไม่ร่วงว่ะ โอ้โห เกือบละ โอเค ตาย ตายเลยนะครับตัวนี้ ของดี รอขึ้นรถไฟนะทุกคน อุ๊ย เหมือนเห็นใครบนเขา โอเค โอเค เก็บของแล้วก็รอไปตามรถไฟนะครับ ไป รอรถไฟออกเลย ในอีเวนต์เหลือตัวหนึ่งอะ ไม่หาดีกว่านะ เขาน่าจะแอบ ลงไปดูบ้านชุบไหมทุกคน ผมว่าน่าจะมีนะ ไปดีกว่าครับ ซ้ายมือบอท ไอ้บอท อ๋อ ยิง เลือดหายไปเกือบ 30% เฮ้ย มีคนยิงมาด้านหลังนะครับ ก่อน หลบก่อน หลบปั๊มยา ผมว่าข้างหน้าน่าจะมีบ้านชุบ มีร่มลงด้วยนะ ยิงฟรีปะ หลังยิง โอ้ยิงเข้าหัวผมด้วย เรามีลูกซองนะทุกคน เราปาด เรียบร้อย ซองโกง <laughs> มันเบิ้ลรัวได้นะ ผมชอบมากเลยซอง7เนี่ย ผมต้องดูหลังอีกนะครับ เพื่อหลังมานะ มาแล้ว ข้างหน้านะครับ โอเค น็อก หลังก็น็อกละ หลังเราโดนกรยิงนะ หินนะครับ หินซ้ายมือ น็อก โอเค ผมซ้ำตัวนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไปซ้ำตัวนั้น มาแล้วจ้า มาเก็บงานจ้าทุกคน เฮ้ย เขามีเพื่อนกดด้วยทุกคน โอ้โห ไม่โดนสักเม็ด เขานอนอยู่นะครับ
Please recall me.
เคาะยังไม่โดนเลยอะ โอเค น็อกนะครับ
Awesome.
ซ้ายมือมีนะ รอให้เขาวิ่งขึ้นมานะครับ โอเค เดี๋ยวผมไปช่วยเพื่อนก่อนนะ เพื่อนน่าจะรอนาน มาแล้วครับไปชุบละ หวังว่าจะไม่มีใครยิงนะ
I'm recalling a teammate. Thanks.
เฮ้ย ใครวะเนี่ย ตัวอีเวนต์แน่เลย อีเวนต์ที่เหลือคนเดียว นี่ไง โอเค ของน่าจะครบแล้วนะครับ เดี๋ยวเติมกระสุนให้เรียบร้อยก่อน ผมไม่ชอบตอนเติมยาเลยอะมันเสียเวลานะทุกคน บางทีนี่ต้องมีเกือบ20วิอะถ้าน็อกครั้งหนึ่งนี่ อย่างนาน โอเค เข้าวงก่อนนะครับ เอ้า ขวามือ น่าจะน็อกนะ เพื่อนยิงขนาดนี้ โอเค ถ้าไม่น็อกนี่จะพูดอีกแบบหนึ่ง <laughs> อุ๊ย มีคน อยู่บนปราสาทแตก โดนหัวเม็ดนึง ขอเม็ดเดียว โอ้โห ไม่โดนเลย โอเคน็อก โหต้องเคาะเอาอะ ยิงไม่โดนเลยทุกคน สเปรย์ น่าจะชุบอยู่นะครับ เขามีชุบตัวเอง โอเค ซ้ำไปเลย โอ้ มีเอเลนด้วย พีกระสุนก็มี ผมต้องเปลี่ยนปืนนะทุกคน เดี๋ยวผมเอาพีกระสุนนะ
Watch out!
กระเป๋าเต็มเลยวะเนี่ย เดี๋ยวเอากระสุนอีก50นัดนะครับ โอเค
Watch out!
เดี๋ยวไปช่วยเพื่อนก่อนนะครับเฮ้ย
Watch out!
เบอร์3เฮ้ย โดดหน้าต่างลงมาแล้ว เคน็อกเพื่อน ซ้ำเลย อ่ะ ข้างหน้ามี น่าจะบอทนะ บอทแหละ บอทหรือเปล่า ชื่อคนนี่
Help!
ข้างหลังเพื่อนน็อกแล้วนะครับ มีคนด้วยนะ โอ้โห จังหวะไม่ดีเลยนะ ใส่กระสุนปุ๊บวิ่งข้ามเลย หันไปทางอื่นเลยก็วิ่งข้ามเลย เราให้เขาวิ่งมานะทุกคน เขาน่าจะมาแหละ อยู่นอกวงอะ ยังไงก็ต้องออกมา นี่ไง ตายเลย คนนี้ตายเลยนะครับ ยิงกันอยู่บนเขานะ แจมได้นะ โห ไม่นิ่งเลยอะ สั่นไปเจ้าเข้าเลย ไม่เจอทุกคน ตอนแรกว่าจะเจอนะ ไม่เห็นนะครับ ต้องมาดูสะพานก่อนนะ เมื่อกี้ได้ยินเสียงสะพานยิงอยู่นะ อ้าว หลังก็มีบ้านเห็ดนะทุกคน บ้านเห็ดมีตัวหนึ่งนะครับ เขานอกวงกันเยอะเลยอะ บ้านซื้อยิงมานะ นอกวง นอกวง อ้าว ตายแล้วนี่ โอ้ วงไปหาเบอร์3นะ กลับไปที่เดิม อ๋อ กดยากยัง <laughs> กดโคตรยากอะ กว่าจะหาจุดได้ โคตรนาน เดี๋ยวไปขึ้นหลังคาฝั่งโน้นนะครับ บ้านเห็ดยิงเพื่อนอยู่นะเมื่อกี้ โอ้โห next van จะขึ้นหลังคาสูงก็กลัวบ้านเห็ดยิงอะ ในอีเวนต์น่าจะมีอ่ะ อีเวนต์เล็กนะครับ แต่ร้านค้ามีแน่ๆ ตรงสะพาน ก็น่าจะ วิ่งเข้าวงมา ยังไม่น่าข้ามถนนนะครับ เห็นตัวหนึ่งนะ เขาอยู่ในวงพอดีเลย เฮ้ย ต้นไม้ โอเค อย่านะ ในอีเวนต์อย่าซ้ำนะ ไม่ <laughs> โอ้โห อะไรวะเนี่ย เหลือ3คนน่ะทุกคน ตรงนี้คนหนึ่ง บ้านเห็ดคนหนึ่ง แล้วก็อีเวนต์คนหนึ่งนะครับ คนละตี้กันเลย ระแวงบ้านเห็ดอะ เดี๋ยววงก็บีบแล้วนะ
Watch out!
ไม่เจออะทุกคน หายไปเลยอะ เขาอยู่ในห้องน้ำปะ ไม่ชัวร์นะครับ มาดูตัวอีเวนต์ดีกว่า ตัวอีเวนต์ นี่ไงวิ่งออกมาร้านเราใช่ไหม เขายังอยู่นอกวงเรียบร้อย ไม่ได้อยู่ในห้องน้ำนะครับ อุ๊ยหน้าต่างบ้านเห็ด เกือบตายนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดซับให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับผม ใครอยากให้ผมเล่นปืนอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ บอกกล่าวก็ได้นะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ